สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์พิมพ์เนตรทิพย์นะคะ วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อ Pick a Card นะคะ เขาคนนั้นคนใหม่ของคุณนะคะ แฟนใหม่คุณที่คุณจะเจอ เป็นคนยังไง ลักษณะยังไง แล้วคุณกับเขาจะไปเจอกันที่ไหนเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะสำหรับวันนี้นะอาจารย์มีกองไพ่3ใบนะคะ ให้คุณเลือกนะคะ ขอให้คุณลูกดวงนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ตั้งจิตนิ่งๆเลยในการเลือกกองไพ่นะคะ เมื่อลูกดวงนะคะ เลือกกองไพ่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกองไพ่ที่1นะคะอาจารย์หรือบอกอันนี้กองไพ่ที่1นะคะ สำหรับใครที่เลือกกองไพ่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำทำนายกันนะคะ ว่าเป็นเช่นไรนะคะ ใครที่เลือกกองไพ่ที่1นี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าลักษณะนะคะ ของคนที่คุณเจอเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะคะ ลักษณะของคนที่เจอนะคะ คุณจะเจอเขานะคะ ในลักษณะที่เขาเนี่ยจะเป็นคนที่บุคลิกค่อนข้างเงียบขรึมนะคะ จะไม่ค่อยพูดนะ อยู่กับเราเขาจะไม่ค่อยพูด ซึ่งในบางทีนะคะ เขาเนี่ยจะเป็นคนสองบุคลิกนะคะ ซึ่งหมายความว่าบางทีนะคะ เขาอยู่กับเราเขามีบุคลิกอีกอย่างหนึ่งนะคะ อยู่กับเพื่อนเขาจะมีลักษณะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือต่อหน้าเราอาจารย์มองว่าเขาจะเป็นคนที่เงียบขรึมไม่ค่อยพูดนะคะ แต่ถ้าอยู่กับเพื่อนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เฮฮาปาร์ตี้นะคะ ซึ่งเขาคนนี้จะเป็นคนสองบุคลิกนะคะเป็นคนสองบุคลิกนะ แล้วเขาคนนี้นะคะ ก็ อาจารย์มองว่าเขาเพิ่งจะจบกับความรักมาไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ มีแผลในใจเพิ่งเลิกกับรักมานะคะ ความรักค่อนข้างมีบาดแผลไม่ค่อยสวยงามนะคะ ผิดหวังในความรักมานะเขาคนนี้นะคะ แต่เขาก็พร้อมที่จะ เปิดใหม่รับใครคนนึงเข้ามานะคะ ในการรักครั้งนี้นะ แต่อาจารย์มองว่าเขาไม่ได้เข้า เลือกเราเข้ามาเพื่อมาดามใจหรือมาแทนใครคนใหม่นะ แต่เขาคิดว่าตัวเขาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะผิดหวังในความรักมาเนี่ย แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็สามารถที่จะปรับปรุงตัวแก้ไขตัวอะไรที่เรื่องที่มันไม่ดีเนี่ย เขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เพื่อพร้อมที่จะเปิดรับใครคนใหม่เข้ามานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตที่มันไม่ดีนะตอนนี้นะคะให้มันดีขึ้นนะ อาจารย์มองว่าเขาพร้อมที่จะมีใครคนใหม่เข้ามาแล้วแหละนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเพิ่งผ่านรักที่ไม่ดีเข้ามานะคะ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเป็นคนยังไงต่อนะคะ พอเราได้เจอเขาแล้วเนี่ย เราจะเป็นยังไงต่อนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ พอได้เจอเขาแล้วนะคะ อาจารย์มองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ พร้อมที่จะเปิดใจ พร้อมที่จะได้เรียนรู้นะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้รักครั้งใหม่ในครั้งนี้นะ ทั้งเราและเขาเลยนะคะ พอได้เจอกันแล้วเนี่ย ปิ๊งกันเลยนะคะ อาจารย์มองว่าปิ๊งกันเลยนะคะ แต่แล้วก็ มีโอกาสที่จะได้พัฒนาสานความสัมพันธ์ไปนะคะ ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ แต่นะคะอาจารย์มองว่าเขาคนนี้เป็นคนไม่ค่อยมีเวลานะ เป็นคนไม่ค่อยมีเวลาอาจจะงานเยอะ งานยุ่ง หรือไม่ค่อยมีเวลา ในการคุยกันเท่าไหร่นะคะ จนทำให้บางครั้งเนี่ยความรักมันอาจจะดูน่าเบื่อ เพราะว่าการไม่มีเวลาให้กันและกันเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกัน ความรักมันอาจจะน่าเบื่อ แล้วเขาคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด พูดน้อย พูดน้อยไม่ค่อยพูดนะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้บางครั้งคุยๆไปแล้วรู้สึกเบื่อ ไม่ค่อยแฮปปี้ในการคุยนะคะ เช่นนั้นอาจารย์มองว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่พูดกับเขามากกว่านะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนพูดน้อยไม่ค่อยพูดเนาะอาจารย์มองว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ เบื่อ เป็นคนที่เบื่ออะไรได้ง่ายเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นแล้วอาจารย์มองว่าถ้าเราคุยกันไปเนี่ยอาจารย์มองว่าเราเองเนี่ยต้อง เป็นคนที่ชวนเขาคุยมากกว่า หรือว่าหาชวนเขาไปเที่ยว ชวนเขาไปทำอะไรที่มันทำให้เขารู้สึกดีนะคะ แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะราบรื่นมากขึ้นนะคะ แล้วคุณกับเขานะคะจะไปเจอกันในที่ไหนเนาะอาจารย์จะมาดูนะคะ อาจารย์มองว่าคุณกับเขานะคะมีโอกาสได้เจอกันในสถานที่ท่องเที่ยวนะ ในสถานที่ท่องเที่ยว ในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีการใช้จ่ายตังค์นะคะ อาจารย์มองว่าเป็นผับหรือบาร์นะในที่เราจะได้เจอกันนะคะ อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ได้นะคะ แต่อาจารย์มองว่า เป็นผับบาร์มากกว่านะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า แล้วคุณกับเขาเนี่ยจะได้เจอกันในช่วงประมาณเดือนไหนนะคะ นี่ก็เป็นเดือนตุลาแล้ว ตุลาจะได้เจอกันไหม อาจารย์มองว่าเดือนตุลายังไม่ได้เจอกันนะคะ เดือนพฤศจิกาอาจารย์มองว่าเป็นช่วงเดือนพฤศจิกานะคะไพ่ตัวนี้ชัดเจนเลยนะคะ ที่อาจารย์เปิดมาก็คือว่าคุณกับเขาเนี่ยจะได้เจอกันในช่วงเวลา กลางคืนเนาะ ฉะนั้นแล้วนะอันนี้ไพ่ตัวนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ อาจารย์มองว่าคุณน่าจะได้เจอเขาในสถานที่ท่องเที่ยวในเวลากลางคืนนะคะ แล้วเขาก็เป็นฝ่ายเข้ามาจีบคุณด้วยนะ อาจารย์ว่าเขาเป็นฝ่ายเข้ามาจีบคุณนะคะ แล้วก็มีการสัมพันธ์ไมตรีกันต่อด้วยนะคะเขามองเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะเขาก็เข้ามาจีบคุณก่อนนะคะ อาจารย์มองว่าเขาเป็นคนที่เข้ามาจีบคุณก่อนด้วยนะ แล้วก็ถ้าคุณกับเขาคบกันนะคะคบกันนะ ผ่านช่วงเริ่มต้นไปได้อาจารย์มองว่านะคะ ถ้าใครนะ เลือกกองไพ่ใบนี้นะคะแล้วเจอกันในตามที่อาจารย์บอกนะคะเจอกันในสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เจอกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะอาจารย์มองว่าคู่ของคุณและเขาเนี่ยสามารถมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ถึงการ เป็นครอบครัวเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์มองแล้วว่าคู่ของคุณเนี่ยมันค่อนข้างลงตัว perfect เลยนะคะแล้วก็มีการสานสัมพันธ์กันไปลึกซึ้งนะคะเป็นครอบครัวเลยเขาอยากอยู่กับเราเราอยากอยู่กับเขานะคะมีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันค่อนข้างสูงนะคะมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กันเป็นแบบครอบครัวน่ารักอบอุ่นแน่นอนค่ะใครที่เลือกกองไพ่ใบนี้นะคะอาจารย์ยินดีด้วยนะคะในการที่คุณจะได้เจอรักแท้ ในเร็ววันนี้แน่นอนค่ะอาจารย์ ยินดีด้วยนะคะ ไปต่อค่ะ สำหรับใครนะคะที่เลือกไพ่กองที่2นะคะก็มาดูกันเลยนะคะว่า เขาคนนั้นนะคะจะเป็นคนลักษณะอย่างไรนะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะ ไพ่ใบที่2นี้ คนที่คุณจะเจอเขาจะเป็นคนลักษณะอย่างไรนะคะ ลักษณะของคนคนนี้นะเป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจอะเป็นคนที่ คนนี้นะคะอาจารย์มองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่รักอิสระนะกับคนนี้นะคะถ้าใครเลือกกองไพ่ใบนี้นะคนที่คุณจะเจอเนี่ยจะเป็นคนค่อนข้างรักอิสระนะคะเป็นคนไม่ค่อยชอบให้ใครจู้จี้จุกจิกนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างอิสระมากๆเลยนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจอะไรอะเป็นคนที่ค่อนข้างโลเลนะถ้าคุณได้เจอใครถ้าคุณเลือกกองไพ่ใบนี้นะคะแล้วก็ระวังเรื่องรักสามเศร้าด้วยนะคะใครที่ได้เลือกกองไพ่ใบนี้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ มีรักแล้วอะมีคนรักแล้วนะคะต้องระวังนะต้องระวังนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับ เหตุการณ์รักสามเศร้าโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะคะก็คือเขาอาจจะมีใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะต้องระวังให้ดีนะอาจารย์มองว่า ได้ไพ่2ใบนี้มานะมีโอกาสค่อนข้างสูงเลยคือคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะคะ แล้วถ้าคุณกับเขาเจอกันแล้วจะเป็นเช่นไรนะคะ คุณกับเขาจะเจอกันลักษณะอาจารย์มองว่า ถ้าคุณกับเขาได้เจอกันนะคุณกับเขาเนี่ย เขามองว่าคุณเนี่ยดูแลเขาดี ดูแลเขาดี เอาใจใส่เขาค่อนข้างดีเลย take care ดี ซึ่งเขาประทับใจคุณตรงนี้นะคะ ตรงที่คุณดูแลเขาดี เอาใจใส่เขาดีมากๆเลยนะคะ เขาประทับใจคุณตรงนี้เนาะ แต่มันก็ติดปัญหาบางอย่างนะคะ ที่มันอาจจะทำให้รักของคุณสะดุดมีปัญหาได้นะคะนะ ความรักของคุณเนี่ยมันจะไปแบบ ถ้าคุณกับเขาได้เจอกันหรือได้คบกันเนาะ ความรักของคุณอาจจะไม่หวือหวาเหมือนคู่อื่นนะคะ มันจะไปแบบเรื่อยๆ เรียบง่ายนะคะสำหรับใครที่เลือกกองไพ่ใบนี้นะคะ เพราะว่าอาจารย์มองว่ามันที่มันมีปัญหาแล้วก็ไม่หวือหวาเพราะว่าเขามีเจ้าของแล้วเนาะ เขามีเจ้าของแล้วนะคะ แต่เขาก็อาจารย์มองว่าเขาค่อนข้างประทับใจในตัวคุณนะคะ ที่คุณนะ ดูแลเขาดี เอาใจใส่เขาดีนะคะ เขาก็ประทับใจคุณนะตรงนี้นะคะอาจารย์มองว่าต้องระวังให้ดีนะคะ ถ้าใครเลือกกองไพ่ใบนี้เนาะ เราเจอคนที่ลักษณะแบบที่อาจารย์บอกนะคะ ต้องมอง ต้องดูดีๆว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือยังนะคะ แล้วเขามีแล้วอาจจะเลิกกันแล้ว ต้องดูว่าเขาตัดกันขาดหรือยังด้วยนะคะ แล้วคุณกับเขานะคะ จะเจอกันในสถานที่แบบไหนนะคะ อาจารย์มองว่าคุณกับเขาเจอกันในสถานที่ที่ทำงานนะ อาจารย์มองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกันในสถานที่ทำงานนะคะ อาจจะ ทำงานบริษัทเดียวกัน หรือว่าอาจจะ สายงานเดียวกันน่ะ ไปเจอกันอย่างถ้าอย่างแบบบางคนเนาะ เขาอาจจะแบบว่าเป็นเซลล์หรือเป็นอะไรเงี้ย แล้วเดินทางก็ได้ไปเจอกัน ในที่ประชุมบ้าง ไปแบบประชุมต่างที่ แต่ว่ามันได้เจอกันในลักษณะของการทำงานนะคะ อาจารย์มองว่าถ้าคุณจะได้เจอใครสักคนหรือคนใหม่เนาะ อาจารย์มองว่าคนคนนี้คุณจะได้เจอกันในลักษณะของการไปทำงานนะคะ เราจะได้เจอกับใครคนนี้นะคะ หรือเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเป็นเจ้านายลูกน้องอะไรไปอยู่ในบริษัทเดียวกันนะคะ อาจารย์มองว่าเป็นการทำงานนะคะ แล้วคุณกับเขาจะได้ เจอกันเมื่อไหร่นะคะ อาจารย์ขออนุญาตดูเดือนตุลา ยังไม่ได้เจอเขาคนนี้นะคะ ตุลาพฤศจิกา อาจารย์มองว่าคุณจะได้รู้จักเขาในช่วงของ ปลายกลางๆเดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวานะ ประมาณนี้นะคะ ใครที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ก็คุณจะได้เจอเขาในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะคะ อาจารย์มองว่าเป็นกึ่งกึ่งพฤศจิกาเลยอะ แล้วก็ปลายเดือนธันวา ซึ่งไพ่ตัวนี้นะคะซึ่งไพ่ตัวนี้นะ เข้ามาชัดเจนเด่นชัดมากเลย คือเป็นคนในที่ทำงาน ได้เจอกันในลักษณะของการทำงานนะคะ ก็เข้ามาย้ำอีกทีหนึ่งเนาะว่าคุณเนี่ยจะได้เจอเขาในลักษณะของการทำงานนะคะ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ถ้าใครเลือกไพ่กองใบนี้เนาะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้เจอคนร่วมงานที่เรารู้สึกมีใจให้นะคะ ต้องระวังให้ดีนะ เพราะว่า ไพ่นี้มาเนาะต้องระวังให้ดีนะคะแล้วความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นยังไงนะคะสุดท้ายแล้วขอไปสรุปด้วย นะคะอาจารย์มองว่าความสัมพันธ์ของคุณถ้าใครเลือกกองไพ่ใบนี้นะอาจารย์มองว่าอาจจะคบกันไม่ได้นานนะคะอาจจะคบกันไม่ได้นาน เพราะว่ามันมีปัญหาเข้ามานะคะมันมีปัญหาเข้ามาเรื่องมือที่3นะคะก็คือเขาหรือคุณอาจจะมีใครอยู่แล้วก็ได้นะคะมันทำให้มีปัญหามากมายเข้ามาเนาะอยู่ด้วยกันนานแล้วมันมีแต่ปัญหาทะเลาะกันนะคะอาจารย์มองว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยอาจจะ ไปได้ไม่นานนะคะต้อง อาจารย์ก็ ไพ่ใบนี้ต้องระวังเนาะใครเลือกไพ่กองใบนี้นะคะต้องระวังเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะสำหรับไพ่กองสุดท้ายไพ่ใบที่3นะคะ ค่ะสำหรับใครที่เลือกไพ่กองใบสุดท้ายนะคะไพ่ใบที่3นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะคนที่คุณจะเจอนะคะคนใหม่ที่คุณจะเจอจะมีลักษณะเป็นเช่นไรนะคะคนที่คุณจะเจอนะ เป็นคนที่คุณแอบชอบแอบปลื้มหรือเขาแอบชอบเรานะคะเป็นคนที่ค่อนข้างขยันขันแข็งในการทำงานมากๆเลยนะคะขยันขันแข็งทำการในการทำงานมากๆเลยนะคะแล้วก็แต่เขาเนี่ยจะเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะคะต้องนะตรงนี้นะคะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวแล้วก็เป็นคนที่ตอนนี้อาจารย์มองว่าเขาค่อนข้างมีความทุกข์ใจเนาะนะคะแต่เขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งคนนึงนะคะเก่งในเรื่องของการทำงานนะคะเก่งในเรื่องของการทำงานแล้วก็เป็นคนที่เรา อาจารย์มองว่าไม่คุณก็เขาอะค่ะแอบชอบกันและกันนะคะคนคนนี้นะคะถ้าใครเลือกไพ่กองนี้นะคะก็ ถ้าเจอคนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเลยนะคะจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามานะคะลักษณะก็คือเป็นคนที่ แอบชอบทำงานเก่งแล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าคุณกับเขามาเจอกันความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะคะมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะคะสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะทั้งคุณและเขาเนี่ยในการมาเจอกันนะคะในครั้งนี้นะมันอาจจะมีปัญหาในช่วงเริ่มต้นบ้างนะคะอาจจะมีการ ทะเลาะ กันบ้างนะคะเขาคนนี้เนี่ยอาจจะมีใครที่เขาแอบชอบหรือมีคนแอบชอบเขาอยู่แล้วนะคะอากาศจะมีปัญหากับใครคนใดคนหนึ่งบ้างแต่ว่าอาจารย์มองว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เลือกเรานะคะเขาเลือกเรานะคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์หรือเปล่าอาจารย์ไม่แน่ใจนะคะหรือว่าอาจจะมีคนแอบชอบเราชอบเขาอะไรประมาณนี้นะคะแต่อาจารย์มองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะเลือกเรานะเขา เราจะเป็นผู้ถูกเลือกนะผู้ถูกเลือกให้ได้รับความรักนะคะไม่ใช่ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังนะอ่ะมันเป็นการเริ่มต้นความรักที่ดีเลยนะคะถ้าคุณได้เจอเขาคนนี้นะคะ อ่ะแล้วต่อไปนะคะคุณกับเขาจะไปเจอกันในที่ไหนอ่ะคุณกับเขาจะไปเจอกันในที่ไหนนะคะ คุณกับเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอะไรเหมือนๆกันนะคะเป็นคนชอบทำบุญทำทานเป็นคนชอบ ทำบุญน่ะอาจารย์มองว่าเรามีโอกาสที่จะได้ไปเจอกันในสถานที่ที่ทำแบบว่าตามทำบุญนะคะอาจจะไปเจอกันที่วัดหรือว่าอาจจะได้ไปร่วมงานบุญงานกฐินงานอะไรแบบนี้ที่มันเกี่ยวกับงานมงคลนะคะอาจารย์มองว่าเราจะได้ไปเจอกันในสถานที่มงคลนะคะอาจจะไปงานแต่งงานบุญงานบวชหรือว่าไปเจอกันในตามงานทำบุญนะคะเกี่ยวกับการทำบุญเนาะ ทั้งคุณและเขาอะค่ะเป็นคนที่ชอบทำบุญเหมือนกันนะคะก็มีโอกาสที่ได้ไปเจอกันในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้นะคะก็ยินดีด้วยนะคะก็เป็นที่ที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วคุณกับเขาจะได้เจอกันในช่วงเดือนไหนล่ะ เดือนตุลานี้จะได้เจอไหมเดือนตุลายังไม่ได้เจอนะคะเดือนพฤศจิกาจะได้เจอไหมว้าวทำไมวันนี้นะคะเจอส่วนมากนะจะเจอช่วงเดือนพฤศจิกากันหมดเลยนะคะก็ใครเลือกไพ่ใบนี้นะคะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอใครคนใหม่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะถือว่าเป็นช่วงที่เดือนที่ดีเลยนะคะเป็นช่วงเดือนที่ดีมากๆเลยสำหรับใครที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะคุณมีโอกาสได้เจอใครสักคนหนึ่งในเดือนพฤศจิกาแล้วก็เป็นการไปทำบุญด้วยโอ้ว้าวถือว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วขออาจารย์ขอไพ่ใบสรุปนะคะว่าสรุปแล้วความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะจะไปกันแบบเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะจะเป็นแบบคบกันแบบเรื่อยๆยังไม่ได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆดูใจกันนะคะยังไม่ได้ตัดสินใจว่า เขาจะ แต่งงานเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มองว่าคุณและเขามีโอกาสที่จะได้คบกันค่อนข้างจะยาวนานเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นคุณได้เจอคนรักที่ค่อนข้างสมหวังเหมือนกันนะเพราะว่าเขา เป็นคนที่คุณแอบชอบนะคะคุณที่เขาแอบชอบหรือเขาชอบเรานะคะ นะคะการที่เราได้รักใครสักคนหนึ่งได้คบกับใครสักคนหนึ่งที่เขารักเรามันก็ดีนะอาจารย์มองว่า ทั้งคุณและเขาก็ชอบกันนะคะเขาอาจจะชอบคุณก่อนแล้วหรือว่าคุณชอบเขาก่อนแล้วนะคะก็ เขาคนนี้นะคะก็ค่อนข้างเป็นคนทำงานเก่งด้วยนะคะค่อนข้างทำงานเก่งนะคะมีวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างดีเลยนะคะอาจารย์มองว่าถ้าคุณได้พบเจอกับเขาใครสักคนหนึ่งนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะอาจารย์มองว่าเป็นความรักที่ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยได้เจอกันในสถานที่งานบุญนะทั้งคุณและเขาเป็นคนที่ชอบทำบุญเหมือนกันนะคะแล้วก็มีจิตใจที่เมตตาเหมือนกันเนาะอาจารย์มองว่าใครได้เลือกไพ่ใบนี้นะก็คือเหมือนคนศีลเสมอกันได้มาเจอกันนะคะได้มาเจอกันเนาะในวันและเวลาที่เหมาะสมนะคะทั้งคุณและเขาก็ มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไป ค่อนข้างที่จะนานเลยนะคะก็ใครนะคะที่ คิดว่า ชอบคลิปนี้นะคะก็อาจารย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนได้สมหวังในความรักใครที่โสดอยู่นะคะอาจารย์ก็ขอให้ได้พบเจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณให้มีความสุขนะคะในเร็วๆนี้นะคะขอให้ทุกคนแฮปปี้มีความสุขค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ